ครับสำหรับในเรื่องของการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยนะครับมันมีวิธีการอย่างไรแล้วก็หลักการอย่างไรเนี่ยนะฮะเราลองมาดูกันนะครับขั้นตอนของการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยภาพหลักๆจริงๆเนี่ยมันมีแค่นี้เองครับ นะฮะนั่นก็คือเริ่มจากสตาร์ท นะครับเริ่มต้นวางแผนก่อนนะฮะต้องวางแผนก่อน นะดีไซน์ นะฮะเมื่อดีไซน์เสร็จแล้วจึง development เสร็จแล้วก็เผยแพร่อันนี้เป็นภาพแบบง่ายๆสุดเลย นะซึ่งเราจะต้องมองให้เป็นกระบวนการนะครับแต่กระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราจะเน้นไปที่ตรงนี้นะเริ่มวางแผนแล้วก็ดีไซน์นะครับแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เผยแพร่การเผยแพร่นี่ก็คือเผยแพร่ไป ตลอดนะฮะตลอดที่คุณพัฒนาหรือคุณจะไม่เผยแพร่เลยก็ได้คุณปิดไว้นะฮะไว้ดูเองนะครับก็ได้นะครับลองมาดูนะฮะ อันแรกก่อนนะฮะเราดูรู้จักเรื่องของอะไรนะเบื้องต้นเรารู้จักคำว่า Google Site ก่อนคืออะไรนะครับ Google Site นี่ก็คือเป็นบริการพื้นที่สร้างเว็บไซต์เห็นไหมครับก็คือ web hosting นั่นเอง นะครับ นั่นก็คือหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องมีอะไรครับมีเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอันนี้เป็นแบบ ที่เรียกว่าเป็นของอะไรนะของมหาลัยเนี่ยนะฮะนิสิตก็จะได้อะไรนะฮะเขาเรียกว่าขนาดพื้นที่นะครับในการเก็บข้อมูลเป็นบน Google Drive นะครับหรือบริการบางอย่างเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ามันมากกว่าที่เป็น Account ทั่วๆไป ต่อไปก็คืออะไรครับนะเป็นเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะบริการเครื่องมือสร้างเว็บไซต์เป็น Web Authoring เห็นไหมครับนิสิตต้องรู้จัก2เรื่องนี้ นะครับ Web Authoring ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะมี Moodle มีอะไรนะฮะ WordPress แล้วก็มีอะไรนะครับมีสมัยก่อนก็จะเป็น FrontPage ปัจจุบันนี้ก็อะไรนะหายไปแล้วจากท้องตลาดเรียกว่ามันโดน disrupt นะฮะตัวเทคโนโลยีเนี่ยใหม่ๆมันออกมา หรืออย่างเช่นเว็บไซต์เนี่ยมันก็โดนโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะมันโดนทำลายล้างไปนะไม่ได้หมายความว่าทำลายล้างมันเสียหายไปนะแต่มันเป็นการ replace นะทดแทนแทนที่ไป ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ